พี่นายพน้องมานี่ เดี๋ยวแม่จะตีไฟเลย มานอนตรงที่เร็วใครนอนที่เร็วมานอนที่เร็ว แต่ได้ใครมาเค้งกับแม่เร็ว น้องไฟมาเค้งกับแม่ดิ มาเค้งกับแม่เร็ว ไฟมาเร็วเร็ว